ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
บ้านแล้วก็
การมินเต้นตามเขาเหมือนมาก
จะกลับมาเป็น 390นะ
แล้วมาเต้นหมายถึงว่าตอนแรกเขาก็เต้นดีๆของเขาแล้วแล้วพอเขามาเต้นตามเขาเต้นเหมือนมากเหมือนกับ
อืม
original อีกเขาเก่งนะ
เขาเป็นครูอ่ะเขาถึงเป็นขั้นครูใช่ไหมคิว
จริงๆ
ใช่ใช่เขาเปิดโรงเรียนเกือบเปิดโรงเรียนสอนเต้นละ
แล้
โอ้เขาเป็นแบบเกือบขั้นครูอ่ะเขาไม่เก่งได้ง่ายเขาต้องเก่งอยู่แล้ว
วแบบ ว่าแน็กเต้นเหมือนแล้วนะ garminเต้นเหมือนสุดๆเลยเออ
เหมือนพี่พีได้เหรอ พี่พีก็หยุดเรียกตัวเองว่าเต้น
ฮะ
พี่พี
คิวเต้นแบบพี่ได้หรือเปล่า
สิ่งที่ ไม่ได้เรียกว่าเต้น พี่พีผ้าพี่พีไม่ได้เรียกว่าเต้น เรียกว่า เหมือนเมื่อยกระดูกอ่ะ <laughs> คือเหมือนเมื่อยสะโพกแล้วแบบเหมือนเอียดอย่างเงี้ย ไม่ได้เต้น
หนึ่งนั่งกินข้าวอยู่เขาลงมา เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปส่ง เขาก็เลยลงไปส่ง ใส่ที่คาดหัวไม่รู้ตลกตลก ลงมาส่ง
ไอ้นี่ไงคาปิบาร่าแล้วก็ชุดนอนชินามอนโล
ไอ้นี่ไปไหนอะ
เป็นอะไรกับชินามอนโล
อะไรอะคะ
อะไร
คาปิที่มันอยู่ตรงเนี้ย
คืออะไร เออมันกิ้งไปไหนเราไม่รู้อ่ะมันเคยอยู่ตรงเนี้ย
แต่หนูเพิ่งรู้นะว่าแบบการที่พี่พีทให้ของมันทำให้แบบคนอิจฉาจริงอย่างเมื่อเช้าเมื่อคืนที่หนูนั่งเมากับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากได้แบบพี่พีทอะคือเหมือนเราอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะทุกแบบข้างๆคือเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเข้าใจปะแต่เหมือนคนที่เขาอยู่ข้างนอกเขามองมาจะเอาแบบนี้อิจฉาพี่บุ๋มเนาะอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หอ
เออหนูก็แบบแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ข้างๆแล้วก็แบบเหมือนเห็นบ่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่คนที่เขามองมา อิจฉายี่บุ๋มเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออหนูว่าเออมันมีผลเนาะ กับคนที่เขาแบบเป็นคนนอกมองเข้ามาแต่เราเหมือนเราเห็นจนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบอิจฉาหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออ
ดีใจไหมคะ
จริงอย่างที่คิวว่าใช่ไหมทุกคนมันแบบ
จ้า
อ๋อเออว่าแบบหาแบบมีแบบว่าหาแบบพี่พีท่านหน่อยว่าถ้ามีอีกก็เอาเองเนาะจะให้จะแบ่งให้ทำไมคำถาม
เจอหลาน
เจอหลานได้ไหมไหนเธอจ่ายหรือยังไหนฉันดูสิ
พักเจอหลอด
นี่เธอไม่ขยับตัวกันเลยนะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
จริงอิดมากเขาบอก
เขาทำจนเป็นเรื่องปกติแล้วไงแหม่ฉันก็ให้จุกกระจิกจุกกระจิกพี่พีทบ่อย
จะดูกระจิกเหรอกระจุกกระจิกเหรอ
ตัวสีเงินนี่หนูก็ให้นี่อะ
เป็นของขวัญวันเกิด
ใช่ไหม เออ
เป็นของขวัญวันเกิด ปีไหนไม่รู้
บนที่ตรงนู้นหนูก็ให้ตรงนี้หนูก็ให้ไอ้ข้างหลังนี่หนูก็ให้ไอ้ก้อนเล็กๆเนี่ย
ไหนตรงไหนตรงไหน ก็เล็กๆเหรอ
โอ้ ทานแล้วเหนียวไหมไม่เหนียวนี่เขาจับหนูไม่หยุดไม่หย่อน
ให้อะไรเองให้อะไรเอง
อย่าจับเหนียวนี่พีท
ลองได้
มันไปยานมาถึงตะตุ่มแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เนอะ
เป็นไรไหมครับ
เขาบอกว่าถ้าพี่พีทอยากให้พี่บุ๋มมาส่งทุกวันพี่พีทต้องไปทำงานตอนเที่ยงค่ะ
เออ
เราเคยพูดว่าเราจะไปทำงานตอนเที่ยง
ก็จริง
ใช่ก็เนี่ยเที่ยงหนูก็ลงมาเห็นไหม
เออ
ขนาดหนูนอน6 โมงเช้าเที่ยงหนูก็ลงมาไม่ใช่เที่ยงที่11 โมงหนูก็ลงมา ถูกไหม
ถูก แล้วพี่พีทก็ต้องไปทำงานเที่ยง <laughs> พี่พีทเราเป็นผู้บริหารแล้ว
ไม่แต่ว่าเมื่อวานอะตอนที่ไปอะพี่บุ๋มไปช่วยดู ที่โรงพยาบาลอะไปถึงว่าที่โรงพยาบาลสัตว์อะก็ไปนั่งรอไปช่วยดูแบบไปให้กำลังใจแล้วแบบน้องอะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
เศร้ามาก น่ารักหนู หนูน่ารักอะ นั่งรอกี่ชั่วโมงนะ
พี่จุ๋มกี่ชั่วโมง
ว่าฉันแบรนด์ลูกค้านะคะแบรนด์ลูกค้าค่ะ
กี่ชั่วโมง
ไม่ใช่ของพี่บุ๋มพี่พีทนะคะของลูกค้านะคะ
เราไปถึงเกือบตีสามใช่ไหมคะ
ฮะ
เราไปถึงตี 2:30 ใช่เกือบตี 3 ใช่
ตีสองครึ่ง ประมาณเกือบสามสองชั่วโมงกว่า
นั่งรอ นั่งเกือบถึงเช้า
นะ
มันทำงานเดือนเดียวมันได้ไปเที่ยวฮ่องกง
ไม่ทุกคน ฟางมาทำงานกับหนูแค่เดือนเดียวฟางได้ไปฮ่องกง
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนู
แล้วเป็นคนที่เยอะที่สุดด้วยนะ
พี่จุ๋มรู้ยังว่าใครคนโดน
ไม่
จริงๆ
ขจัด
ไม่แล้วก็คือหลังจากนี้คือพี่พีทไม่เอ็นดูแล้ว
รู้ยังใครคนโดนกำจัด
คือแบบ
มาทำงานเดือนเดียวได้ไปฮ่องกง
เล่าให้ทุกคนฟังอย่างว่าตอนที่ชวนฟางไปฮ่องกงอะครับทุกคนอะตอนที่บอกไปว่าไปไหมเดี๋ยวพี่พาไปเพราะว่าแบบเหนื่อยงานแต่งมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกไปไปก็จบอะฟางเดี๋ยวหนูต้องไปถามแฟนก่อนถ้าหนูไปแฟนก็ต้องไปแต่แฟนก็ไม่รู้จะหยุดหรือไม่หยุดแล้วหนูมีทริปเขาใหญ่อยู่กับแฟนอะไรเงี้ยดูเยอะปะ
พีทเผาเวอร์
เม็ด
ดูเยอะปะ
ก็ plan กันไว้ไง
พี่รู้เลยว่าเม็ด ฟางเม็ด ฟางเม็ดเนาะ
ฟางเม็ดเนาะ ทำไมอะ
<laughs> เออป้า
ก็พี่บุ๋มมาเมมเบอร์หนูไว้ว่าฟังติดแฟน
จริง
ฟางเม็ดเนาะ
ไม่ได้ติดเลย
แล้วสุดท้ายพอฟางไปฮ่องกง
เขาบอกว่าพี่พีขาเมาได้ไงก่อนจริงๆหนูงงพี่พีเป็นไรอะช่วงเนี้ยไม่เหมือนเดิมอะ
เดี๋ยวนะสุดท้ายพอไป
พีทเปลี่ยนไปอะพี่พีทไปอยู่กับแน็กมากไปปะเนี่ย
เออเขาบอก
มันปลด skill หลายๆอย่างเหรอ
แต่เมื่อวานน่ะเมื่อวานไปบ้านแน็กใช่ไหมที่เป็นไลฟ์อะแล้วแน็กพาไปทัวร์บ้านน่ะใหญ่ใหญ่โตมาก
หรอบ้านที่ไหนอีกอะ
ที่ดิน คือแน็กมีที่ดินเป็นสิบสิบผืนนะแถวนั้นน่ะ
ใช่เขาเดี๋ยว
หรอ
คือผ่านอันไหนก็ที่ดินตัวเอง
เขาเปลี่ยนชื่อซอยแล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชื่อซอยแล้ว
เป็น
เป็นซอยชาลี
จริงเหรอแล้วเปลี่ยนได้ปะ
ไม่อันนี้คือขายฝันให้เขาก่อน
แล้วเขามีอันหนึ่งอ่ะสร้างบ้านแบบทรงโบสถ์อ่ะทรงโบสถ์ ที่กำลังจะเสร็จอ่ะฟังเห็นปะ
อ๋อใช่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 ที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำเล็กใช่ไหม
ที่เป็นประตูใหญ่ๆอ่ะ ที่อยู่ข้างๆบ่อน้ำเล็กแล้วถ้าเสร็จอ่ะเอามาถ่ายเป็นสตูสวยแน่ๆ
มันคาอย่างนั้นมาประมาณ2 ปีแล้วพี่พี
เพราะว่าเขามาสร้างที่ใหม่อะมาขุดบ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากำลังจะบอกว่า
ถ้า 2 ปีแล้ว
เขา
ให้เกียรติฝ่ายเขาด้วย
ให้เกียรติไป
ความ
ก็สนุกนะไปทัวร์ก็สนุก
เรื่องเมื่อกี้พี่พีชยังเมาไม่จบเลย
มันจะได้เก็บอันเนี้ยมันเยอะแล้ว
กบดูเรียบร้อยไปเลยเขาอยากให้ฉันโตขึ้นแต่เขาแบบซาขึ้นฉันว่าเธอว่าแปลกปะ
เสร็จแล้วแค่จำนวนเฉยๆ